เยี่ยมเยียนเยียน ยิ้มเยี่ยมยี
เออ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 
โอ๊ยเยี่ยมยีนไปด้วย
ช่วยไหม
กระโปรงตัวนี้มีปัญหานิดนึงอะ
พะเพื่อนฟังก่อนสิลูกทีละเรื่องสินี่แม่พูดถึงเรื่องกางเกงนะ
โอ๊ย
อันนี้นะคะ <laughs> ลูกเขยเดี๋ยวถ้าวันไหนใส่นะต้องแซว
เขียนสั้นใส่อะไรเงี้ยเราก็ต้อง
เขาคงที่เขาต้องโชว์อย่างนี้เวลาเขาถ่ายรูปเนี่ยรู้เลยสไตล์
เผื่อไว้แบบมีแบบ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาในมูดชิลๆเพราะว่าอยู่บ้านก็เลยแบบว่าไม่ได้แต่งนงแต่งหน้าอะไรกัน
ค่ะ ใช่ อื
ก็
ม
คือจริงๆอยากทำคลิปนี้มานานมากแล
ใช้
วแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสทำนะคะคนน่าจะเห็นเนาะเพราะว่าเพื่อนแอบลง
่ อ่าอ่ะ
ไอ จี Story ไปแบบว่าสองสามครั้งว่า
เบาๆ
มีทริปไปเที่ยวเมืองนอก
อืม
เพื่อนจะไปเที่ยวไหน เพราะว่ามีได้ทำวีซ่าวีซ่าอะไรอย่างนี้คนก็ทายกันมาเยอะมาก
อ่า ฮะ
ว่าแบบโอเคอาจจะไปแบบอเมริกา
อ่า
ฝรั่งเศส สวิส
อ่า ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย หรือว่าอาจจะมีไปแบบว่าลอนดอนก็มีคนถูกนะคะ
อืม
เพราะว่าในเดือนเจ็ดนี้เนี่ยเราสองคนแม่ลูกรวมไปถึงเต้และก็ครอบครัวนะคะ
อ่ะ
ก็จะ เดินทางบินไหนๆเขาเปิดประเทศแล้ว เราก็จะต้องไปเที่ยวกันเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจกันว่า เราจะไปเที่ยวอังกฤษกัน บอกได้เลยว่าเป็นทริปที่รอมายาวนานมาก เพราะว่าก็ไม่ได้ออกนอกประเทศเลยมาเป็นเวลาเกือบสามปีเต็มนะคะทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกนอกประเทศกันได้แล้ว
อืม อืม เปิดโลกหน่อยอ่า
เนาะ ใช่เพราะว่าไม่ไหวแล้วเราก็อยากจะไปทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่า
ใช่
ช่วงที่เริ่มทำคลิปก็เป็นช่วงที่เริ่มกำเกือบกำลังจะล็อกดาวน์พอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าอดเที่ยว
อืม
ไม่อย่างนั้นทุกคนจะได้เห็นคลิปเราไปเที่ยวบ่อยมาก
ใช่เพราะตอนนั้นเราได้แผนไว้แล้วว่าเราจะไปเออ
ใช่ว่าจะต้องไปไปไหนบ้าง รอติดตามเนอะไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้เราจะมีทำอะไรกัน
โอเค
จะไปเที่ยว
จ้ะ
ลอนดอนใช่ไหมทุกคน ซึ่งก่อนไปเที่ยวลอนดอนเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมจัดกระเป๋า
อ่า ใช่
เราเตรียมจัดกระเป๋ากันก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือนกว่า
<laughs> ไม่แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดด้วยนะอ่า
ใช่คือแต่ว่ามีอ่ะจะจะต้องแบบเดือนถึงสองเดือนเอาเข้าเอาออกตลอดเวลา
สองเดือนด้วย ใช่ ตลอดเวลานี่เรื่องจริงจะแผ่ไว้เลยนะนี้อ่ะ
ใช่แต่เราจะแบบ เราจะแอบจะแบบว่าวินาทีสุดท้ายแต่ว่าก็จะเริ่มค่อยๆโยนโยนเข้ามาแบบสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก่อนบิน
อืม อืม
ค่อยเป็นค่อยๆไปเพราะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกคือเหมือนแบบว่าเวลามันเริ่มกระชั้นชิดแล้วก็แบบว่าจะได้เลือกไปเลยว่าเอาอันนี้
อ่า
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เพราะว่าก็อยากทำคลิปมันอันเนี้ยมาให้ทุกคนได้ดูเนาะก็คือคลิปแพ็คกระเป๋าไปเมืองนอกนั่นเอง
ค่ะ
ไปประเทศอังกฤษในหน้าร้อนเพราะว่าช่วงเดือนเจ็ดที่เราไปเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนไปทางในร้อนเนาะเพราะว่าช่วงกลางวันอ่ะก็แอบจะแบบยี่สิบกว่าองศาขึ้นไปเลยเนาะแล้วก็กลางคืนอาจจะมีแบบว่าลดลงไปถึงสิบกว่าองศาก็คืออาจจะต้องมีแบบว่าสเวตตงสเวตเตอร์หรือ
อ่า ใช่ อืม อืม อืม
hoodie อะไรเงี้ยที่ต้องติดไปเนาะก็เดี๋ยว
อืมหืม
ไปดูกันนะคะว่าเราสองคนแม่ลูกเนี่ยติดอะไรไปบ้าง เราสองคนแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
อืม
เวลาติดเสื้อผ้าไปคือยืมกันไม่ได้
ไม่ได้เลย
ซึ่งหน้าร้อนนี้คุณอูก็ไม่สามารถที่จะขนกอมตัวใหญ่ไปได้หรือว่าตัวหนาไปได้เลย
อืมเสียใจมากเสียใจมาก
ใช่ สิ่งที่เราจะขนไปได้ก็คือต้องเป็นเสื้อผ้าเบาๆบางๆ
อืม ใช่ใช่
มีก็อาจจะต้องเป็นเสื้อยืดกอมเบาๆ
ใช่ อ่าซีทรู
อุ้ย
<laughs> นี่ก็จะเปลี่ยนแนวเออนี่ก็จะเป็น
อุ้ย ไม่ก็คงอาจจะมีแบบ
อืม
ใส่แขนกุดเสื้อกล้ามกางเกงยีนแล้วก็ใส่กับแขนกุด
อ่า
เราไม่ใช่แค่ว่าต้องเตรียมเสื้อผ้า แต่เราก็ต้องเตรียมตัวด้วยนะคะทุกคน
อืม ใช่
คือพอเราบอกแล้วว่าเราจะไปหน้าร้อนเนี่ย
อืม
การที่เราจะใส่เสื้อผ้าแบบว่าแขนทรงแขนสั้น โชว์คงโชว์แขน
อ่า อ่า
แล้วก็แบบว่าซีตรงซีทรู
อะไรอย่างงั้น
เราก็ต้อง
ถูก
เตรียมพร้อมไป่กำจัดขนนั่นเอง
ใช ใช่ ไม่เห็นแล้วตะตะเออเอออะไรอย่างเงี้ย
ตกใจ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็
ใช่ใช่
อ่านรีวิวมาเยอะมาก ซึ่งรีวิวเขาแน่นมากจริงๆ
อืม
แล้วจริงๆเคยไปใช้บริการกำจัดขนของเขามาแล้ว นั่นก็คือที่กังนัมคลินิกนั่นเองค่ะทุกคน
อ่าถูกต้องเออ
ใช่ ซึ่งเดี๋ยวพอเราจัดกระเป๋าเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าเวลาเราไปกำจัดขนที่กังนัมคลินิกเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม ใช่
เรียบเนียนกริบ
เออ
แล้วขนขึ้นช้ามาก แบบแปลกใจมาก
เออ
คือเคยไปทำแบบหลายๆนวัตกรรมมากนะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วอะขนก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
ใช่เนี่ยเป็นคนเห็นเองแล้วว่าเลย
ใช่เราทำบิกินงบิกินี่ก็แบบว่าบ่นให้แม่ฟังด้วยว่าแบบอุ้ยแป๊บเดียวเองแบบขึ้นอีกแล้วต้องไปทำอีกแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ อืมช่วงนี้พอดีที่เราจะไปเที่ยวลูกก็กะว่าจะไปอีกสักครั้งหนึ่งอ่า
ต้องไปใช่ต้องไปอีก เพราะว่ามันก็ยังมีขนเล็กขนน้อยที่เขายังแบบว่ามารบกวนจิตใจเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะมีใส่ใส่แขนสั้นใส่อะไรเงี้ยเราก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มัน เขาคงที่เขาต้องโชว์อย่างเงี้ยเวลาเขาถ่ายรูปเนี่ยรู้เลยสไตล์
เผื่อไว้แบบมีแบบเท้าคงเท้าแขนไงมันเดี๋ยวมันแบบเกิดแบบพลาด
อะไรอย่างเงี้ยสไตล์ อ่ะ
ตอนนั้นลูกก็แอบไปดูคลิปมาคลิปของพวกพี่ๆแคมปิ้น
เออ <laughs> เหรอ
คือแบบตลกมาก แล้วก็แบบนั่งขำอยู่คนเดียว
เออ
เพราะพี่ๆเขาก็ไปใช้บริการเหมือนกันนะคะ เขาก็ไปใช้บริการเทราเอ็นดีเอ็ก
อ่ะ <laughs> รอลูก มันคืออะไร
ไม่ใช่ มันคือจริงๆแล้วเครื่องที่ใช้อะคือ Long Pulse เอ็น ดี Yag ใช่
อ๋อ
แต่ว่าพี่เขาอ่านผิดด้วยความมั่นใจนะคะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แต่อันนั้นแหละโจกมากชอบ เครื่องตัวที่เบิ้ลใช้นะคะ ก็คือเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี Yag
อืม
ไอคลิปเนี้ยบอกได้เลยว่าคือมันทั้งขำทั้งน่าสนใจอ่ะนะมันใช่มันชี้ชวนว่า
ชี้ชวนใช่ไหมเออมันชี้ชวน
เออ ไปทำก็ได้
เออแล้วมันมีอีกเครื่องหนึ่งนะที่ลูกเคยซื้อเข้ามาใช้ที่บ้านน่ะเครื่องอะไรนะ ไอ พี แอล อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันเป็นยังไงไม่ใช้แล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ ไม่
ฮะ
เครื่อง ไอ พี แอล ที่เราเอามาใช้ที่บ้านอ่ะคือถามว่าดีไหม
เออ อืม
มันก็แบบว่าสะดวกสบายโดยการที่ว่าเราไม่ต้องไปข้างนอก ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ดีเลิศ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นขนคุดขึ้นมา
อ่ะ เออเป็นแบบ
เราก็ต้องรักษา เออ
เขาเรียกอะไรนะ
มันเป็น มันขนคุดแหละ
เขาเรียกอะไรนะอะอะไรไก่ๆอะ
ตุดไก่ ยังไม่ถึงตุดไก่
อ๋อเหรออ๋อ
มันรักษามันก็หายแต่ว่ามันก็ไม่ควรเกิดขึ้น ทำที่คลินิกอะดีกว่า เขาจะได้ดูแลเราได้อย่าง
จริง
full option full service ก่อนที่เราจะไปเจอกันที่คลินิกนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเนี่ยขนเสื้อผ้าอะไรไปบ้าง
จ้ะ อ่ะ
แล้วเราเนี่ยขนเสื้อผ้าอะไรไปบ้าง
ใช่เวลาไปเมืองนอกนะเขาจะว่าตลอดมีขนไปจะไปเยอะแยะเดี๋ยวมีก็ต้องไปซื้อ
ใช่
ไม่มั่นใจ แม่ก็กลัวไงเดี๋ยวไปถึงแล้วมันไม่มีให้เราใส่อ่ะแม่ก็ไม่มีใส่ชุดใส่ลงไอจีให้ลูกๆดูไงแม่ก็ประเภทบ้าต้องขนไปก่อนใช่
ไปดูกันว่าคุณอูขนอะไรไปบ้างนะคะไป
ใช่จ้ะอ่ะนี่กอมเดย์สองตัวมาเบาๆ
โอเค อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นจากคลิปที่เราไปช้อปปิ้งที่กอมเดมีมาวางเลย
ถูกอันนี้นี่นะคะชุดนี้ชุดนี้ใส่ด้วยกัน
โอ้ ไอ้ป้ายังไม่ได้เอาออก
ไอ้มีวางไว้ตรงนี้หรอ
อ่ะฮะว่าพลาดไว้เลยมีได้ไปช็อปกอมที่ลอนดอนแล้ว
ผ้าผ้านี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตตอนนี้ก็ต้องเอาอะไรที่มันแบบเบาๆเสื้อเชิ้ตไปก่อนเซตนี้ อืม อืม นี่ค่ะที่ตอนแรกแม่ไม่ได้เอาเสื้ออันนี้นะคะ <laughs> ลูกเขยเดี๋ยวถ้าวันไหนใส่นะต้องแซวนะ เดี๋ยวคอยดูนะว่านางจะแซวป่ะ
อันนี้คือกินกระเป๋ามาก
ไม่กินลูกลูกพยายามเอาบีบสิบีบบีบเออบีบอย่างนั้นแหละมันก็แบนเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ
เอาไว้ข้างนอกก่อน
เนี่ย มันก็ต้องเชิ้ตเชิ้ตอะลูกไอตัวนี้อีกนะคะน่ารักเนี่ยเบาๆเพราะว่ามันเป็นผ้าแบบนี้ไง
เออ อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบผูกๆเนาะ
ใช่ผูกๆไงเพราะว่ายังไงมันก็ต้องยับอืมอันนี้ก็น่ารักมากนี่เออเซตนี้นะเป็นเซตที่บอกเลยว่า
เอาเสื้อเชิ้ตไว้กับเสื้อเชิ้ตดีกว่า เปิดศักราช
เปิดศักราชเลยไปใส่ที่ลอนดอนเลยค่ะอันนี้อีก ตัวนี้
ผ้ามีพับยากเหมือนกันนะ
แล้วแต่ว่าแม่เนี่ย
อันนี้พับยังไงก่อน
จะเอากางเกงไปน้อยหน่อยส่วนใหญ่จะเอาท่อนบนไปเยอะแล้วเพราะว่ากางเกงมันก็สลับไปสลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือใส่ซ้ำแหละ
เออใส่ซ้ำแหละไม่อยากกล้าไม่กล้าพูดก็จะมีสองตัวก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่า
เอาไปสิบวันเอาไปสองตัว
ตอนกลางคืนลูกบอกว่ามันอาจจะเย็นไง
มีลูกแพรไปอย่างงี้ดีป่ะ
เดี๋ยวย่าไม่เป็นไรลูกเขยรีดได้เดี๋ยวนี้ก็เอานี้ไปตัวชุดหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยมันมันจะหนาหน่อยไงก็ลูกบอกว่าตอนกลางคืนมันจะหนาวไง
ใช่
นิดนิด
อันนี้ก็ยับได้เนาะ
สมมติว่าเสื้อผ้าบางอย่างเนี่ยนะที่เราซื้อมาเนี่ยคือใส่ก่อนแล้วค่อยซักเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ยังสวยอยู่นะทรงเซิงอะไรเงี้ยใส่ก่อนสักหนึ่งครั้ง
อ๋อหนึ่งครั้ง
แต่ถ้าเกิดสมมติบางทีเราซื้อมาแล้วส่งซักเลยเกิดมันพังยังไม่ได้ใส่เลยสักครั้งห่นึ่งมันจะมีความรู้สึกว่าเสียดายอ่ะรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอาฟุ้งฟิ้งไปอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่ได้ใส เข้าใจแล้ว
นี่ค่ะฟุ้งฟิ้ง
เออ อะไรอย่างเงี้ยแม่
อันเนี้ยเอาไปสักตัวหนึ่งไปเผื่อเวลาเดินทางนะคะกางเกงในกระดาษดีมากๆเพราะว่าเนี่ยเอาไปทั้งแพ็คเลยนะแม่ไปแชร์กับพระเพื่อน
กระโปรงกระโปรงตัวนี้มีปัญหานิดนึงอะ
พระเพื่อนฟังก่อนสิลูกทีละเรื่องสินี่แม่พูดถึงเรื่องกางเกงใน
โอ๊ย
กางเกงในกระดาษนะมันเสียเวลา
แต่เราก็มีติดติดกางเกงของกางเกงในของเราไปด้วยนะเพราะว่า
ไปบ้าง
ใส่แล้วบางทีมันเป็นรอย มันจะเห็นเป็นรอยกางเกง
อ๋อเหรอ
เห็นลูกของลูกอาจจะเห็นเป็นรอยกางเกงในอะไรเงี้ย
เออไม่รู้แหละ
หรือพวกแบบว่ากางเกงสแลกก็จะต้องติดพวกกางเกงในไร้ขอบไป
อืม เนี่ยหมวกกอมเห็นไหม
หมวกอ c เซสซอรี่ตาง
แม่ต้องเอาไปนิด่นึงเพราะบางทีแบบแดดร้อนไงบังแดดไม่ให้หน้าเราเป็น
ๆนี่บังมั้งเนี่ยนี่บังไหมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวมีแว่นอีกไงนี่หมวกน่ารัก
เออเนี่ยประมาณนี้นะคะสำหรับกระเป๋าของมีเนาะมีเขาก็จะเนี่ยจะเคลียร์กระเป๋าของเขาไว้ประมาณนี้แล้วคือเขาจะเตรียมออกมาก่อนก็เดี๋ยวไปดูของเรากันนะคะว่าของเราจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องเราเลย
อืม โอ้
คุณสามีคะกางกระเป๋าให้หน่อยอ่ะมาตาเราก็เนี่ยแหละเนี่ยเห็นไหมก็เป็นพวกแบบเสื้อแขนสั้นอะไรอย่างงี้ใช่เอ้ยเสื้อครอปที่เป็นแบบว่า
ว่ามี เออ จักรแหล่ง
โชว์จัก โชว์จักรแร้โชว์ได้วงแขนกับเอากางเกง
ไหนอ่าเอาอะไรไปมั่ง อ่ะ
เอากางเกงขายาวไปหนึ่งตัว คือจะเอาสีดำสีเบจแล้วก็ลายทหารแล้วก็ยีน
อืม
กี่ตัวแล้ววะ
ไปกี่วัน
สี่ตัวนะ
สิบวัน เอาอันไหนไปดี
เอาเบฟเบฟมาช่วยเขาเลือกหน่อยสิเบฟอืมขวา
เอาไปทั้งคู่เลยกระเป๋าเหลือเยอะ
เฮ้ยไม่เอา
ขวาดีกว่า
อันนี้เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขวามีเออ
ขวามีก็คืออันนี้ เนี่ยแล้วก็อาจจะเอาสีเบจไปหนึ่งตัวแบบนี้
อ่ะ เออเออเออ นี่แหละเอี้ยมเอี้ยมพาด้า
เราเอาเอี้ยมไปแน่นอนไม่ต้องห่วง
เออ
อ่ะเดินตามมาค่ะ นี่เราก็จะเอาเอี้ยมพาด้าไปหนึ่งตัว แล้วก็อาจจะเอาเอี้ยมเยียนเยียนยิ้มเอี้ยมยี
เออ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 
อ๋อ เอี้ยมยีนไปด้วย
อ่าช่วยไหม
กางเกงยีนก็จะเอาตัวนี้ไปอะไรอย่างงี้
อ่า
เอวมันค่อนข้างเล็ก
ก็คือต้องใส่ถึงราวนม
อืม
ใช่ คือเอวมันค่อนข้างเล็กก็อาจจะแบบบังคับตัวเองเลยว่าห้ามอ้วน ก็จะเอาตัวนี้ไป
อ่า ไม่หนาไปเหรอจ๊ะที่อย่างเงี้ย
นะ ไม่แขนสั้น
อันน่าที่อย่างเงี้ยเราบอกไม่ไม่หนา
ก็แขนสั้นนี่กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห
เยอะไปหมดตัวนี้
ของตัวเองหนาไป
ที่ว่าเราบอกว่าตอนกลางคืนมันหนาว
อ่าฮะ
ใช่ไหมก็เลยกะว่าจะเอาเวทมองไป
นี่ไงเบสมองไงเออใช่
ถ้าแล้วก็คิดว่าจะเอาเวทมองแล้วก็เอา hoodie ไปอีกหนึ่งตัว
อืม
ก็จะเอา hoodie Supreme ไป
อ่ะนี่ค่ะ
แบบนี้
อืม
นะ แล้วก็เนี่ยมีเสื้อ crop อีกใช่ไหมที่เราจะต้องเอาไป
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มี เสื้อแขนกุดเอาไว้อย่างเงี้ย
เอาเลยค่ะคุณตามสบาย เราไม่ว่ากัน
เห็นไหมว่ามันแบบ
เพราะแม่ลูกก็บ้าแต่งตัวแต่คนละสไตล์
แบบนี้
อืม
แล้วก็เสื้อ crop ซึ่งแบบยกขงยกแขนมาก็เห็นหมด
สรุปไปถึงคือ
ก็นี่หน้าร้อนไงนี่ไงเสื้อ crop ไง
วันนี้ร้อนเหรอ อ๋อ
เนี่ยดูหน้าร้อนลูกสุพรีมเนี่ยนะหน้า
ก็ดูเสื้อหนาว
หรือว่าจะเอาอันนี้ไปดี
ร้อน
ต้องแคนาดากูดหรือเปล่า
เอาไว้
อืมใช่
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ยคนเนี้ย
ฮะดู
อืม
อ้าวห่าวแล้ว
ว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้าง
<laughs> บอก
โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนที่เราจะเตรียมไปที่อังกฤษนะคะ
ใช่
ก็เอาไว้
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้มาจากตู้
เอาไว้ รอ เอาไว้รอติดตามคลิปไปเที่ยวอังกฤษของพวกเรานะคะ
ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ เพราะมีคุณนี้เขาไปด้วยนะคะ
อ่า
ก็รอ อุ้ยโทษโทษโทษ เอาไว้รอติดตามนะคะ ก็อีกไม่นานเกินรอ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นป่ะมี
จ้ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกกังหนำนะคะ
เราต้องไป ใช่ ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวกันก่อนนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิก ไปไหม
อ่ะ
ไปเพราะต้อง
ไปสิ
อ่ะ
เป็นคนขับรถ
ใช่
อ่าถูกต้องค่ะ
ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กังนัมคลินิกค่ะทุกคน
จ้า
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กังนัมคลินิกกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ
จ้ะ
จากที่ทุกคนเห็นเราจัดเสื้อผ้าไปเที่ยวอังกฤษแล้วเนาะ ก็จะต้องมีแบบว่าเสื้อผ้าแขนกุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วที่เราก็ mention ไปแล้วตั้งแต่แรกใช่ไหมคะว่าเราจะต้องมาเลเซอร์รักแร้
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
อ่ะ
ข้างในว่าขั้นตอนแล้วก็ผลลัพธ์ตอนจบที่เราทำเลเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไง
อืม ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวไปตามดูกันเลยนะค
เนาะไป เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยค่ะ
นี่เหรอคะลูกห้องนี้เหรอคะที่เราจะมาขจัดขนกันเนี่ยเหรอห้องนี้เหรอลูกอ่ะ
ใช่แล้วก็ ถูกต้องค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนเราจะไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ
อืม
เดี๋ยว
อ่าฮะ
เรามาแนะนำเครื่องนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ชื่อเครื่องว่า
จ้ะ
Long Pulse เอ็น ดี Yag เขาเป็นเครื่องที่นำเข้ามาจากอิตาลี
จ้ะ
ราคา สองจุดห้า ล้านบ่าท
ใช แค่ฟังราคาก็ดูรู้สึกว่า คุณภาพคับแก้วอืม
ถูกค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็ผ่าน
จ้ะ
อย.ของทั้งไทยแล้วก็ยู
อ่ะ
เอส เอฟ ดี เอ มาแล้วด้วยเนาะก็
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเป๊ะปังอลังไหม ก็เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะตอนทำพร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมยังจ๊ะลูกสาว
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
อืม
ได้เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อสีก็แค่คลุมเสื้อเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราซื้อคอร์สเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกสาขาเลยปะ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อคอร์สก็ตัวคอร์สจะไม่มีวันหมดอายุด้วยค่ะสามารถรับบริการได้ทุกสาขาของกังนัมคลินิกเลย
ค่ะ โอ้ดี
โอ
ใช่
้
มาก
ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น
ยอดมาก
เออเลิศโอ
ได้เลย
ใช่เพราะได้ข่าวว่าเขามีสาขาเยอะมาก
เค ใช่สิบหกสาขาไปเลย
อื
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มวันนี้เนี่ยแม่มีทีมงาน
เงิน
เขามากับแม่ด้วยคือเขาอยากจะขจัดขนที่หน้าอก
อ๋อได้เลยค่ะ
อ่า เขาเขารำคาญมากเดี๋ยวเราได้มาดูกันเลยนะคะว่าขนหน้าอกเนี่ยจะ before after เนี่ยจะเป็นยังไงอ่า
นิดนึงนะ
ได้เลยค่ะ
เวลาแต่ละครั้งที่จะทำในห่างกันเท่าไหร่คะลูก
สามสัปดาห์ค่ะ
สามสัปดาห์
อ๋อสามสัปดาห์โอ้ ลูกเนียน มากและขาวขึ้นกว่าหน้าลูกนะจ๊ะ บอกเลยนี่นี่พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น มันล้ำมากอ่ะ
อ่ะ
ไปอันนี้ก็จะเป็นโหมดใสค่ะ โหมดใสเขาจะเน้นในเรื่องของเม็ดสีค่ะ จะเป็นโหมด rejuvenation ตัวนี้ก็จับเม็ดสีตุ่มหนังไก่หรือว่าความคล้ำรอยข้อพับข้อต่อแบบนี้ค่ะ สามารถช่วยได้หมดเลย
โอ้เหรอเออ
แล้วเวลาการทำจะไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องเป่าลมเย็นด้วย เขาจะแค่รู้สึกอุ่น
ตายละเออ
อืม
ๆลองดูนะคะ
เครื่องนี้แบบดีมากๆเลยนะเนี่ยดูดิ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
ใช่เขาจะอุ่นๆค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาแบบคล้ำมากๆเขาก็จะร้อนๆนิด
เออ อื
อ๋
นึง
ม
อ
เพราะจำได้เมื่อก่อนสมัยที่หลายปีมาแล้วที่ลูกไปทำน่ะลูกบอกว่าเจ็บ
เจ็บ
มียังมีความรู้สึกคือเจ็บอ่ะอืม
ใช่ แต่นี่ไม่เจ็บเลย
เอองั้นนะคะแนะนำเลยนะคะมาเลยนะคะที่กังนัมคลินิกบอกเลยนะคะว่าไม่ได้พูดเล่นนะเครื่องเขาดีจริงๆนี่นะคะคือทีมงานของพวกแม่อุนะคะบอกเลยว่า แม่อุจะเห็นเขาตลอดเวลาเขาใส่เสื้อเขาจะติดกระดุมนี่นะจนถึงนี่บอกลูกมันร้อนนะทำไมลูกจะต้อง
แต่ตัวเล็กอีก
ติดกระดุมถึงตรงนี้เขาบอกว่าเขามีขนหน้าอกเขาเขินไม่ชอบใช่ไหมลูกนะสัมภาษณ์ซิเพราะอะไร
เขิน
จริงๆก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่ชอบครับแต่ว่าคือเหมือนว่าเป็นเรื่องความมั่นใจมากกว่า
อ่ะ อ๋อ
เวลาเวลาสมมติว่าเราใส่เสื้อแล้วมันเห็นเนี่ยบางคนเขาจะโฟกัสณที่ที่นี่มากกว่าหน้าเรา
อ๋อ
เป็น
เข้าใจ
ไม่
อย่างนี้เข้าใจ วันนี้เรามาที่กังนำเลยชวนเลยว่ามาเถอะ
ใช่
ใช่
ให้น้องมา
พอพอแม่กับพี่ชวนมาก็เลยมา
อืม
ถ
เลย
ใชู
ก่
ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะคะมาลอง
อืม
test กันนะ Long Pulse เอ็น ดี ค่ะเดี๋ยวให้ออกเลิก
เราไม่ต้องกลัวด้วยนะลูก ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ เป็นไงออกเสร็จแล้ว
ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมคือมันจะมีบางช่วงที่เออที่ออกจะจะรู้สึกนิดนึงแบบเหมือนแบบว่าเออ
สบายมาก เย็นเย็น รู้สึกนิดนึงแต่ว่าทนทนได้ครับ
เออแบบทนได้อะไรเงี้ยน้องบอกแล้วนี่เร็วมากแบบแป๊บเดียวเสร็จเลยนี่ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจค่ะทุกคน
สบายมาก
ถ้าคนนี้นะบอกว่าได้ก็คือได้เพราะคนนี้คนขี้ปอดมาก
ทุกคนทำได้หมด ใช่จากที่เราทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือจักรแร้
ค่ะ
เรียบเนียนกริบพร้อมโชว์แล้วนะคะก็เดี๋ยวเตรียมตัวพร้อมไปเที่ยว
อืม ใช่
เนาะ
อ่า
ส่วนน้องทีมงานของเรานะคะก็ทำออกมาได้เรียบร้อยเนียนกริบมากมากเช่นกันแล้วตอนนี้นะคะทางกังนัมคลินิกนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่คุณ
โอ้
add ไลน์ไปนะคะ แอดกังนัมคลินิกนะคะก็คือได้ฟรีเลเซอร์รักแร้หนึ่งครั้งเลย
โอ้โห นี่นะ
ในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าของเขาไม่ดีจริงนะคะ เขาไม่กล้าท้าให้มาทดลองหรอกค่ะรับรองที่นี่นะ
ถูกต้อง
เยี่ยมอืม
ถูกต้องค่ะทุกคนก็สามารถมาลองได้นะคะมาลองฟรีก่อนครั้งหนึ่งเนาะอันนี้สำหรับลูกค้าท่านใหม่เท่านั้นนะคะก็คือมาลองก่อนแล้วถ้าสมมติว่าประทับจิตประทับใจก็สามารถซื้อคอร์สได้เลยเขามีทั้งหมดสิบหกสาขานะทุกคนคือสามารถเอาคอร์สเนี้ยทำได้ทุกสาขาสิบหกสาขาได้เลย
อืม จ้ะ อืม เขาลิงก์กันได้หมดเลยแหละอือหือ
ใช่เอาที่ทุกคนสะดวกนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย